สงครามรัสเซียยูเครนเดินหน้ามาเกือบจะ1 เดือน การเจรจาเพื่อหาทางออกเป็นไปพร้อมๆกับปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย หนึ่งในข้อเรียกร้องของรัสเซียเพื่อแลกกับการหยุดยิงและถอนทหาร คือให้ยูเครนมีสถานะเป็นกลาง ไม่เข้าร่วมนาโต และจำกัดการถือครองอาวุธเพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อรัสเซีย โดยยกตัวอย่างออสเตรียและสวีเดนว่าอาจจะเป็นต้นแบบของยูเครน
А если надо,
แม้ทั้งสองฝ่ายจะเห็นตรงกันว่าการเจรจามีความคืบหน้า
то как родного брата прикрывают своим пули
แต่ผู้แทนฟากยูเครน
на поле боя.
ตั้งข้อสงสัยถึงความจริงใจของ
Такого единения случайно совпало с днем рождения
ประธานาธิบดีวลาดิ เมียร์ปูติน ต่อการ เดินหน้าสู่สันติภาพ
одного из наших выдающихся военных.
ยูเครนย้ำข้อตกลงใดก็ตามต้องเป็นไปเพื่อยืนยันความปลอดภัยของยูเครน ผู้เชี่ยวชาญประเมินสถานการณ์ว่าข้อเสนอสถานะความเป็นกลางอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ในระยะนี้ยากที่ยูเครนจะรับข้อเสนอทุกข้อนะครับแม้กระทั่งเรื่องของให้เป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วก็มีการยกประเด็นตัวแบบ ออสเตรียขึ้นมานะครับหรือสวีเดนขึ้นมาอย่างเงี้ยยูเครนก็ปฏิเสธแล้วก็คงจะยากคงจะลังเลอยู่ที่จะให้คำตอบได้ชัดอยู่ช่วงนี้นะครับแต่ว่าของออสเตรียน่าสนใจเพราะว่ามันใส่เข้าไปในรัฐธรรมนูญเลย นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับข้อเสนอของรัสเซียที่อยากให้ยูเครนเป็นแบบนั้นคือต้องจัดการกับระเบียบรัฐธรรมนูญด้วยใส่เรื่องไอ้ความเป็นกลางเนี่ยรัฐเป็นกลางเข้าไปด้วยนะครับมันต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญการปฏิรูปรัฐธรรมนูญอะไรอีกหลายส่วนอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอมันเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยมันก็ล็อก นะครับพฤติกรรมระหว่างประเทศของยูเครนไปเลยนะครับ
สื่อสวิตเซอร์แลนด์แยกสถานะความเป็นกลางของประเทศต่างๆ ได้แก่ประเทศที่มีกฎหมายหรือข้อตกลงระหว่างประเทศรับรองความเป็นกลาง เช่นสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย มอลโดวา เติร์กเมนิสถาน และคอสตาริกา ขณะที่บางประเทศใช้การประกาศนโยบาย เช่นสวีเดน ฟินแลนด์ ไอร์แลนด์ เซอร์เบีย รวมทั้งชาติอาเซียน แต่ไม่ได้มีกฎหมายบังคับ สวีเดนและออสเตรียต้นแบบประเทศเป็นกลางที่รัสเซียอ้างถึง ล้วนมีที่มาและรูปแบบแตกต่างกัน ออสเตรียมีรัฐธรรมนูญกำหนด ขณะที่สวีเดนไม่ได้มีกฎหมายชัดเจน ทั้งสองประเทศต่างเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป แต่ไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต มีกองกำลังเป็นของตนเอง แต่งบประมาณทางทหารไม่ถึง 2% ของ GDP หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1945
Noch während im letzten Kriegsmonat auf österreichischem Boden der Kampf tobt,
ออสเตรียถูกแบ่งและยึดครองโดยกองกำลังฝ่ายพันธมิตร
klingt am 1. April 1945.
4 ชาติ จนกระทั่งมีการร่วมลงนามสนธิสัญญารัฐออสเตรีย ระหว่างรัฐบาลออสเตรียและผู้แทนจากฝ่ายพันธมิตร
Am 15. Mai 1955 verkündet Außenminister Leopold Figl die Unterzeichnung
เมื่อ 15 พฤษภาคม 1955
des Staatsvertrags.
ประกาศความเป็นอิสระ ของออสเตรีย
10 Jahre gleich nach Kriegsende
และทุกชาติ ถอนทหารออก จากพื้นที่
jedoch mit der Entnationalisierung
รัฐสภาออสเตรีย
des sogenannten
รับรองสถานะความเป็นกลางในรัฐธรรมนูญนับแต่นั้นเป็นต้นมา
Bewegung Zweiten.
ผู้เชี่ยวชาญประเมินผลกระทบหากยูเครนประกาศสถานะเป็นกลาง
ถ้าอนาคตเนี่ยยูเครนจะมีลักษณะเป็นกลางจริงๆเป็นประเทศเป็นรัฐเป็นกลางจริงๆเนี่ย เวลามีสงครามเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสงครามภาคพื้นดินกับสงครามทางทะเลนะครับในบริบทของ ภูมิรัฐศาสตร์ของยูเครนผมก็นึกอยู่ว่าถ้าเป็นสงครามภาคพื้นดินเนี่ย ก็กำลังรัสเซียกับกำลังของนาโต้หรือตะวันตกเนี่ยก็อาจจะก้ำกายมาได้ยากหากยูเครนประกาศความเป็นกลางแบบเคร่งครัดนะครับแต่ไอการยุทธทางทะเลเนี่ยนะครับในเมื่อว่าตอนนี้ดินแดนจุดยุทธศาสตร์ของยูเครนที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลดำทั้งหมดหรือแหลมไครเมียเนี่ยมันเป็นของรัสเซียรัสเซียผนวกมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วทุกวันนี้รัสเซียก็ยึดเมืองท่าสำคัญต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายูเครนเป็นกลางเนี่ยคงเป็นกลางในเรื่องของสงครามที่รบกันทางน้ำในทะเลดำได้ยากแล้วนะครับ
แม้ข้อเสนอแนะความเป็นกลางคล้ายจะเป็นความหวังท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครน แต่การตีความที่ต่างกันของทั้งสองฝ่าย การเดินหน้าหาข้อสรุปอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ชลันธร โยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน